เบื้องหลังคำสั่งประหารชีวิตแอมไซยาไนด์นางสาวสราลัตน์ ลังสีวุฒาภรณ์ส่วนหนึ่งเป็นผลงานจากห้องแลบที่มัดแอมจนดิ้นไม่หลุดคนที่ทุ่มเททำงานในห้องแลบนั้นก็คืออินฟลูสายวิทยาศาสตร์อาจารย์ออส ดรวีระชัยพุทธวงศ์ประธานหลักสูตรนิติวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ออสเล่าว่าเขาต้องพิสูจน์หลักฐานกว่าแปดร้อยชิ้นที่ทางตำรวจส่งมาให้ช่วยตรวจหาสารพิษไซยาไนด์ผ่านระบบเครื่องมือไฮเทคของห้องแลบเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บวกกับบุคลากรที่มีความชำนาญการซึ่งก็มีอาจารย์ออสเป็นหัวหน้าทีมผลก็คือการพบสารโพแทสเซียมไซยาไนด์ทั้งในรถในบ้านของแอมไซยาไนด์รวมถึงในยาของกลางที่แอมไซยาไนด์แอบยัดไส้ให้เพื่อนกินเป็นหลักฐานสำคัญนำมาสู่การฟ้องแอมไซยาไนด์คดีฆ่าคนตายถึงสิบสี่ศพและเกือบตายอีกหนึ่งคนรวมเป็นเจ็ดสิบห้าข้อกล่าวหาที่พีคกว่านั้นทีมอาจารย์ออสยังตรวจพบยาถอนพิษไซยาไนด์ในบ้านของแอมด้วยสารตัวนี้มีชื่อว่าโซเดียมไทโอซัลเฟตพอฉีดสารนี้เข้าเส้นเลือดมันจะช่วยถอนพิษสุดโหดของไซยาไนด์ได้ทันท่วงทีถอดรหัสออกมาได้ว่าหมอพิษก็กลัวตายเพราะพิษเสียเองจึงต้องมียาแก้พิษติดไว้ใกล้มือเมื่อนำไปประกอบกับหลักฐานอื่นๆที่ตำรวจเสาะหามาได้คดีของก้อยนางสาวสิริพรขันวงศ์ซึ่งถือเป็นคดีนำร่องของซีรีส์แอมไซยาไนด์จึงได้ผลออกมาเป็นคำสั่งประหารชีวิตสถานเดียวรวมถึงผัวของแอมและทนายพัฒน์ทนายปากแดงที่ชอบหลอนคนด้วยแอปถึงขั้นสวยไม่ตรงปกก็ติดคุกกันระนาวอาจารย์ออสระบุว่าโพแทสเซียมไซยาไนด์คือยาพิษที่แรงที่สุดแล้วประเภทสายลับกัดแคปซูลปุ๊บตายปั๊บในสองวินาทีมีแต่ในหนังเท่านั้นเพราะขนาดเป็นยาพิษที่แรงที่สุดก็ยังใช้เวลาประมาณห้านาทีกว่าคนได้รับพิษจะสิ้นใจไปอย่างทรมานกลไกของโพแทสเซียมไซยาไนด์จะปิดกั้นเลือดไม่ให้ได้รับออกซิเจนสูดหายใจแรงแค่ไหนก็ไม่มีออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงชีวิตผู้ตายด้วยไซยาไนด์จะมีผิวสีชมพูเพราะเม็ดเลือดแดงบวมเป่งเมื่อผ่าศพดูจะพบว่าเลือดแดงฉานเนื้อสีแดงจัดผิดปกติความอันตรายอีกอย่างของโพแทสเซียมไซยาไนด์คือมันเป็นสารราคาถูกที่เคยซื้อได้ทั่วไปในอินเทอร์เน็ตเนื่องจากมันใช้แพร่หลายในอุตสาหกรรมอัญมณีทองรูปพรรณแม้จะเป็นสารควบคุมแต่ดันมีข้อแม้ว่าต้องซื้อเกินหนึ่งตันโน่นเลยจึงจะเข้าเกณฑ์ต้องขออนุญาตจากทางราชการตรงนี้จึงเป็นช่องว่างให้โพแทสเซียมไซยาไนด์เป็นสารซื้อง่ายขายคล่องไปอยู่ในมืออาชญากรได้ง่ายความที่ไม่มีสีไม่มีรสไม่มีกลิ่นขนาดผสมลงในเครื่องดื่มคนดื่มก็ไม่รู้ว่ามีพิษใช้ปริมาณน้อยนิดแค่หนึ่งร้อยมิลลิกรัมหรือแค่เศษหนึ่งส่วนห้าของยาพาราเซตามอลก็ปลิดชีวิตคนได้แล้วอาจารย์ออสตีเป็นบัญญัติไตรยางศ์ว่าโพแทสเซียมไซยาไนด์หนึ่งกระปุกขนาดห้าร้อยกรัมราคา สองพัน บาทปริมาณหนึ่งกรัมสามารถฆ่าคนได้อย่างแน่นอนถึงสี่คนถ้าใช้หมดกระปุกก็ฆ่าคนได้ถึง สองพัน คนเท่ากับชีวิตของแต่ละคนที่ปลิดปลิวไปเพราะโพแทสเซียมไซยาไนด์มีราคาแค่บาทเดียวเท่านั้นนึกแล้วน่ากลัวหากบางคนใช้ยาพิษราคาหนึ่งบาทมาวางยาฆ่ามหาเศรษฐีก็ฮุบสมบัติหมื่นล้านได้แล้วอาจารย์ออสอดนึกถึงคดีดังเวลานี้ไม่ได้ และชี้ว่าคดีคนเวียดนามถูกวางยาตายหมู่ในโรงแรมหรูกลางกรุงก็ใช้สารโพแทสเซียมไซยาไนด์เช่นกันจริงๆแล้วเมืองนอกมีคดีใช้ยาพิษตัวนี้ในการสังหารเหยื่อมาก่อนในหลายๆประเทศอย่างที่ประเทศอินโดนีเซียเคยมีคดีดังนักศึกษาสาวไฮโซถูกสาวเพื่อนรักหยอดโพแทสเซียมไซยาไนด์ลงในกาแฟกลางคาเฟ่หรูจนหงายท้องตึงชักตายไปอย่างทุรนทุรายซึ่งแอมไซยาไนด์ก็ใช้แผนประทุษกรรมเดียวกันเป๊ะคือใส่ไซยาไนด์ในกาแฟให้ก้อยกินแอมไซยาไนด์เป็นทาสการพนันออนไลน์จึงเที่ยวหยิบยืมเงินคนรู้จักไปทั่วจนมีหนี้สินล้นพ้นตัวจากข้อมูลที่แอมค้นหาในอินเทอร์เน็ตจึงเกิดไอเดียใช้ยาพิษฆ่าล้างหนี้เหยื่อของเธอล้วนแต่เป็นเจ้าหนี้เป็นเพื่อนเป็นผัวเป็นคนที่ไว้ใจกันทั้งสิ้นอุทาหรณ์จากคดีนี้บอกว่าการคบเพื่อนต้องพยายามอยู่ให้ไกลจากพวกผีพนันหรืออย่าให้คนร้อนเงินเป็นนิดมาเป็นลูกหนี้อาจารย์ออสบอกด้วยว่าไม่ใช่แค่ตรวจพบไซยาไนด์แล้วจบแค่ในห้องแลบแต่เขายังมีภาระต้องไปขึ้นศาลเป็นพยานทั้งสิบห้าคดีที่แอมไซยาไนด์ก่อขณะที่ทนายความคู่ปรับของเขาก็คือดำรัชฉานสบายกว่าเยอะโผล่วันแรกแล้วก็โผล่อีกทีวันพิพากษาเพื่อหาแสงหาสื่อซึ่งอาจารย์ออสบอกว่าเขาเดาพฤติกรรมของดำรัชฉานถูกเป๊ะจะมาแนวนี้